กึบก็ สู้อลัง เอ้รางวัลที่ได้รับรางวัลอะไรนะ อ่ะ
กลุ่มออมทรัพย์นั่นแหละที่ที่ทางธกสเขาเอามาเป็นธนาคาร
อืม
จะจะ
มันมีเงินกลุ่ม
ยกตำแหน่งให้เป็นธนาคารสถาบัน
งั้นเดี๋ยวก็อีกฉากหนึ่ง
งานลูกขายตกหลายอย่างมันจะไปให้คุณ
หักค่าน้ำค่าไฟหมดเรียบร้อยและที่เหลือเท่าไหร่ เราก็จะมา ปันผลทั้งหมดเลย
มี จ่ายเงินกู้ไหม อันนี้ก็คือ ชุดไอ
อยู่ประมาณสองล้านกว่า ร้านค้า
อ่า
ส่วนของ ละธนาคารก็จะมีอยู่ที่ประมาณสิบห้าล้านอำเภอบ้านด่านก็มาส่วนน้อย แต่เราก็จะรับแค่เฉพาะเขตอำเภอบ้านด่าน
อืม
นะครับ ไปบริการอยู่ประมาณนี้
แสดงว่า
ต้องย้ายมาอยู่นี่เลย ตั้ง ตั้งตรงนั้นน่ะตั้งตั้งตรงนั้นน่ะเออ เออ
รางวัลตัวนี้แหละครับจาก ประเทศ อันนี้รับจากจังหวัด เดี๋ยววันที่สองจะไปรับล่าสุดนะครับที่เราได้รับนะครับก็คือรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงร่มเย็นเป็นสุขนะครับเป็นรางวัลชนะเลิศของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้คือ ได้รับจากรองผู้ว่าเอ้ยจากผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับแล้ววันที่สองถึงวันที่สี่เราจะไปรับจากกรมอีกนะครับที่เมืองทองธานีนะ ว่าเราจะเริ่ม จัดงานปีหน้านะครับในวันที่ยี่สิบห้าของทุกปีนะครับเป็นงานเมื่อถึงสิ้นปีเราจะต้อง แถลงการผลกำไรที่เราได้จัดทำในหมู่บ้านของเราว่ามีผลกำไรเท่าไหร่เพื่อว่าเราเก็บได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าหากว่าเราตีที่ครั้งที่ผ่านมาเราเก็บอยู่ได้ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยังเหลือ
สมาชิกของบ้านอารัง ครับก็อื่นก็ต้องขอแสดงความยินดี กับ กองทุนบ้านอารังหมู่สอง ตำบลวัง
อ่าเอาเลย
ฝากใช่ไหมคะ ถึงวันเสนอ
นี่เบิกใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
อันนี้พอ ถ้าจะไปเบิกสักสี่สิบห้าสิบล้านเนี่ยเงินสดเนี่ย
แต่ก็ต้อง
อืม
เขามีให้นะ
ไปเบิกสามล้านห้าล้านไม่มี
อ๋อเดี๋ยวที่เพิ่งไป
เดือนละหกร้อย
เออ
อายุหกสิบ
เออ แล้วมันมันเป็น
มัน มีกำลังแรงแบบคนแก่ทั่วไปก็มี โอก
ถ้า ถ้าเขาจะหยุดล่ะ
เขาจะหยุดก็เสียใจอยู่ค่ะ
อ๋อ มันมีความ
คิดมากเหมือนกันค่ะ ตอนเนี้ย
อ๋อ
ค่ะ กระแสมันคือไปทั่วเลย คนแก่ก็มาถามว่าได้ไหมไม่ได้ไหม
อืม
นี่เราก็ตอบไม่ได้ยังไม่รู้
อืม
แต่ถ้าได้ก็ ขอบพระคุณค่ะ
อืมไม่แต่เราอยู่ในชุมชนเนี่ยเราก็พออยู่พอกินแล้วเราไม่เอาก็ได้มั้ง
มันถามมาได้ไหมมันมันก็อยากได้
อืม
อยากได้มากเหมือนกัน
อืม
ถึงจะหกร้อยมันก็ต่อได้เป็นเดือนเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เงินเบี้ยยังชีพนี่เขาจะเอามาแจกที่บ้านผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้าน
ทางอบตเอ้ย
ใช่ทางอบตจะเอามาแจก เสร็จแล้วเมื่อแจกเสร็จปุ๊บเนี่ย ผู้สูงอายุจะนำเงินมาฝาก สมมุติว่าได้มาห้าร้อย หกร้อยอย่างเงี้ย ก็จะเอามาฝากร้อยหนึ่งหรือสองร้อยแล้วแต่บางคน บางคนฝากหนึ่งร้อยบางคนก็ฝากสองร้อยเขาจะฝากอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วเขาก็จะมีเงินเก็บเป็นแสนบางคน
อืม
ผู้สูงอายุบางคนนะ มีเงินเก็บเป็นแสน
อืม
แสดงว่าส่งเสริมการออมไปด้วยนะ
ใช่ ก็คือบ้านนี้นี่เขาจะออม คือเด็กที่เข้าโรงเรียน จะออมทุกคน ไม่ใช่ทุกครัวเรือนนะ ทุกคนในครัวเรือนนั้น
อืม
มีสี่คนก็ออมสี่คน มีห้าคนก็ออมห้าคน เพราะฉะนั้นคนบ้านอาลังจึงออมทรัพย์ ทุกคนในครัวเรือนครับ การบริหารหมู่บ้านอาลังของเรานะครับ กว่าที่เราจะได้มาเป็นวันนี้ได้นะครับ เราก็ต้อง ทำงานนะครับ แล้วก็ทุกคน เรายึดคุณธรรมห้าประการนะครับ ก็คือความซื่อสัตย์นะครับ ความเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับ เรายึดคุณธรรมห้าประการนี้มันทำให้หมู่บ้านของเรามีความไว้วางใจ แล้วก็พร้อมใจกันที่จะเข้าไปทำ ถ้ามีปัญหาขึ้นมาเราจะต้องรีบเอาปัญหามาแก้ไขโดยเร็วด่วน เพื่อไม่ให้ปัญหามันบานปลายออกไป รีบแก้ไขปัญหาเสร็จ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็เข้าใจปัญหาแล้วก็ก้าวเข้ามาทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพด้วยความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะครับ ความซื่อสัตย์นะครับ เราก็มีความสัตย์ซื่อซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ว่าจะซื่อสัตย์ในเรื่องการทำงาน ซื่อสัตย์ในเรื่องของของเวลาที่เรามานะครับ เราก็มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะครับ เมื่อถ้าหากว่าเรามีความซื่อสัตย์ต่อกันปุ๊บเนี่ย ความจริงใจมันก็จะมาปรากฏขึ้นนะครับ ด้วยความซื่อสัตย์นั่นเองครับ
ตอนเนี้ยเงินกองทุนเฉพาะเอ่อเอ่อการจัดการกองทุนธนาคารเนี่ยมีเงินหมุนเวียนเท่าไหร่
เฉพาะเงินหมุนเวียนในธนาคารของเราตอนนี้นะครับ เรามีเงินหมุนเวียนอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านบาทนะครับ
รวมอื่นๆด้วย
ถ้ารวมร้านค้าชุมชนประมาณ สอง ล้านบาท รวมทั้งกองทุนหมู่บ้านอีก สอง ล้านกว่าบาท ตีประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านนะครับ ทั้งหมดในหมู่บ้านอารังของเรา
สมาชิกตอนนี้มีเท่าไหร่นะกี่คนนะ
สมาชิกทั้งหมดนะครับ ในสถาบันการเงินบ้านอารังของเรามีอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าคนนะครับ ส่วนร้านค้าชุมชนจะมีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าคน เพราะอันนั้นเราใช้แค่เฉพาะครัวเรือนหนึ่ง มีสมาชิกเพียงคนเดียวนะครับ
อืม อืม
ก็เราจะใช้ร่วมกันนะครับ ส่วนที่นี่สมาชิกจะเป็นทุกคน
อืม
นะครับ ส่วนที่
แล้ว เงินมีการเรียกว่ามีการทุจริตหรือว่าแบบเบี้ยวไม่จ่ายอย่างนี้ได้ไหม
ที่ผ่านมายังไม่มีนะครับ เราถือว่าที่นี่เราใช้ความไว้วางใจซึ่งกันและกันในการคอยดูแลสมาชิกทุกคน เพราะเราปลูกฝังว่าสมาชิกที่มายืมเงินที่นี่ เราไม่ได้ยืมเงินคนอื่น เรายืมเงินของเราเอง เพื่อที่จะไปบริหาร เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง มันก็จะทำให้หมู่บ้านของเราไม่เติบโต มันก็จะทำให้หมู่บ้านของเราเจ๊งได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าที่นี่เป็นเหมือนของเราเอง เราก็จะต้องรับผิดชอบในการชำระหนี้ ยังไม่พบว่ามีคนทุจริตหรือว่าคนที่ไม่เบี้ยวไม่ชำระหนี้นะครับ
อืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือความรับผิดชอบนะครับ ก็คือรับผิดชอบต่อกันและกัน ทำให้สถาบันการเงินของบ้านอาหลังกลายเป็น บ้านที่สร้างชื่อเสียงให้กับตำบลวังเหนือเป็นอย่างยิ่งครับ นั่น นั่นเกิดจากความสมัครสมานสามัคคีนั่นเองครับ
ส่วนทางอบตให้การสนับสนุนด้านไหนบ้างครับส่งเสริมยังไง
ครับ สำหรับอบตนะครับ หนึ่งนะครับ ตอนที่ก่อสร้าง กองสถาบันการเงินแห่งนี้ เราได้สนับสนุนสถานที่ทุกสรรพสิ่งที่พอช่วยเหลือได้ก็เริ่ม เริ่มต้นก็ช่วยเหลือกันมา ตั้งแต่ ตั้งแต่ ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือผมก็พยายามเกาะติดกลุ่มนี้ เพราะเห็นว่ามีความตั้งใจจริง อะไรที่พอจะช่วยเหลือสนับสนุนได้ก็เราก็สนับสนุนและที่สำคัญก็คือผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิก
อืม
ครับ ทุกอย่างที่เขาให้เป็นสมาชิกผมก็เป็นหมดครับ
อืม คือหลังจากนี้จะมีขยายผลไปไปยังหมู่บ้านอื่น แล้วก็คิดว่ามันมันเป็นวัฒนธรรมวัฒนธรรมที่ดีไหม
ครับผมสำหรับ กองทุนบ้านอารังนะครับ ของตำบลวังเหนือจริงๆแล้วผมเป้าหมายประสงค์ก็คืออยากขยายเพิ่มเพราะว่านี่คือต้นแบบของความเข้มแข็งของชุมชน และก็ส่วนหนึ่งนะครับต้องยอมรับนะครับว่า เราอยากได้หมู่บ้านลักษณะแบบนี้นะครับให้มันกระจัดกระจาย จะ ในชุมชนจะได้มีความเข้มแข็งครับสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ทุกสิ้นเดือนนะครับ จะเห็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของคนชรานะครับจะเข้ามาฝากเป็นประจำ
อืม
นั่นหมายความว่าความยั่งยืนของผู้สูงอายุก็มีความมั่นใจกับสถาบันการเงินแห่งนี้
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเดินทางไป ธนาคาร ต่างๆนะครับก็อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนก็เดินมาสามารถฝากกันมาได้นะครับและที่นี่เขาก็บริการจัดการได้อย่าง ขาวสะอาด